มื้อนี้พามาโผล่อยู่ทางตอนเหนือของเกาะครีตจ้ะพี่น้อง สิพามาเบิ่งหยังวะติ มื้อนี้พามาเบิ่งถ้ำจ้ะ ถ้ำในประวัติศาสตร์เพิ่นนี่ล่ะจ้ะ ถ้ำนี้ก็มีชื่อว่า Melatos เนาะจ้ะพี่น้องนี่ทางขึ้นเพิ่น ประวัติความเป็นมาเพิ่นก็ตั้งแต่ปีคริสตศักราช พันแปดร้อยยี่สิบสามพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง ประมาณสองร้อยสองปีที่ผ่านมาจ้ะ นี่ก็สิเป็นประวัติเพิ่นนั่นเขียนไว้ให้อ่านเนาะจ้ะพี่น้องก็มีหลายภาษาให้เลือกอ่านล่ะจ้ะพี่น้อง ภาษาอังกฤษ ภาษากรีก ภาษาเยอรมันอิหยังก็ว่าไปเนาะ นี่จ้ะ ก็ให้มาศึกษาบ่อนนี้ก่อนเนาะ ก็สิมีเรื่องเล่าความเป็นมาสำหรับ อั่น ถ้ำตัวนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศติล่ะ ออนซอนออนซอนจ้ะ มองจากมุมสูง สวยสวยจ้ะพี่น้องจ๋า ตาสะออนเขาเจ้าก็อาศัยอยู่นำริมทะเลนี่ล่ะจ้ะ ทางย่างขึ้นมาถ้ำเพิ่นก็เฮ็ดดีดีจ้ะพี่น้อง มองจากมุมสูงเบิ่งติล่ะพู้น ถ้ำบ่อนนี้ก็ประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยสงคราม เมื่อสองร้อยปีก่อนพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง ว่าอั่นเพิ่นสิมีอั่นพวกอพยพเนาะ ก็สิเป็นพวกชาวบ้านที่เพิ่นอาศัยอยู่แถวนี้ล่ะจ้ะ เพิ่นมาหลบลี้สงครามอยู่ในถ้ำนี่เนาะ พวกผู้หญิง พวกเด็กน้อย พวกคนสูงอายุเพิ่นพากันมาหลบลี้ จากทหารข้าศึกก็สิเป็นอั่นทหารทางตุรกีล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ประวัติความเป็นมาเนาะ เพิ่นเขียนไว้ให้อ่านล่ะจ้ะ เบิ่งบรรยากาศงามงามจ้ะพี่น้อง มองไปทางใดก็โอ้ยเทิงแดดเทิงอั่นอากาศดีจ้ะพี่น้อง วิวก็สวย เอาบรรยากาศทางขึ้นอั่นถ้ำมาให้เบิ่งกันจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศจากภายนอกเนาะ ระหว่างทางเดินไปถ้ำพู้นล่ะจ้ะ บ่ทันไปฮอดถ้ำดอก ถ้ำ Melatos นี่เนาะ เพิ่นก็สิมีประวัติความเป็นมาว่าอั่นมีชาวบ้านที่เพิ่นมาหลบภัยอยู่นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นถูกอั่นทหารทางตุรกีโจมตีแล้วก็ตายอยู่ในหั้นจ้ะ ตายอยู่ในถ้ำเนาะ ก็หลายพันคนอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เราก็ไปเบิ่งกันเนาะว่ามันนั่นเป็นจั่งใด นี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาของเพิ่นคร่าวๆล่ะจ้ะพี่น้อง ยายจื๋วก็บ่ขอลงรายละเอียดดอก เดี๋ยวมันสิเว้าบ่ถูกของเพิ่นเนาะจ้ะ รู้คร่าวๆคุณสามีอ่านให้ฟัง เว้าให้สู่ฟังจ้ะ ข้างในถ้ำก็ลึกอยู่เดะพี่น้องจ๋า เบิ่งจากอั่นประวัติข้างหน้าเพิ่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะมาฮอดมาถึงล่ะ พู้นทางเข้าเพิ่น ทางเข้าก็สิมีหลายช่องหลายรูอยู่พี่น้องจ๋า เท่าที่แนมเบิ่งจากลักษณะภายนอกเนาะจ้ะ พู้นจ้ะ ตั้งอยู่บนเขาสูง เพิ่นว่าทหารข้าศึกที่มาโจมตีนี่ก็สิอยู่ฝั่งตรงข้ามของถ้ำนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อยู่เขาฝั่งตรงข้ามนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็ยิงอาวุธปืนขึ้นมาใส่อั่นคนที่อยู่ในถ้ำนี่ล่ะพี่น้อง จั่งว่าเพิ่นพากันตายหลายคนอยู่ในนี้ มาจ้ะพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศภายในกันจ้ะ ถ้ำก็ต่ำต่ำเด้พี่น้องจ๋าต้องก้มมุดเข้าไปจ้ะย่างตรงๆบ่ได้เพราะว่ามันต่ำแต่ว่าข้างในมืดมืดพี่น้องแนมเบิ่งรอบๆแล้วอั่นเห็นเป็นดวงไฟอยู่จ้ะพี่น้องเป็นอั่นเพิ่นเอิ้นหยังเขาเจ้าติดไฟให้ทางย่างอยู่จ้ะแต่ว่าตอนนี้บ่มีนักท่องเที่ยวเด้อจ้ะบ่มีนักท่องเที่ยวเพิ่นก็เลยบ่ได้เปิดบริการจ้ะบ่ได้มีแสงสว่างไว้บริการเนาะจ้ะเข้ามาข้างในก็ใช้ไฟจากโทรศัพท์เอาจ้ะพี่น้องพู้นเห็นแสงอยู่บ่พู้นคุณสามีเพิ่นเปิดไฟจากโทรศัพท์เอาจ้ะมืดมืดพี่น้องจ๋าข้างในก็เย็นจ้ะนี่ก็สิเป็นพื้นที่ของโบสถ์เพิ่นล่ะจ้ะพี่น้องนี่แล้วก็สิเป็นบ่อนเก็บกระดูกจ้ะนี่กระดูกสำหรับคนตายที่เพิ่นตายอยู่ในนี้อันใดเพิ่นสะสมมาได้เพิ่นก็เก็บไว้ในนี้จ้ะแล้วก็สิไปเก็บไว้อีกบ่อนหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้องจ๋ามีอีกที่หนึ่งอยู่จ้ะเท่าที่พากันสำรวจข้างในแล้วเข้าไปข้างในได้อีกลึกอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่พากันเข้าเด้อจ้ะมันเป็นตาย้านมันมืดย้านไปตกหลุมตกโพรงเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นบ่ได้มีไฟไว้ให้เราเบิ่งแนมบ่เห็นภายในจ้ะอันนี้ก็เป็นลักษณะจากปากถ้ำข้างนอกมองไปฝั่งตรงข้ามก็สิแม่นเขาลูกฝั่งตรงข้ามนี่ล่ะที่ว่าข้าศึกเพิ่นมาโจมตีล่ะจ้ะพี่น้องนี่เป็นบรรยากาศภายในจ้ะถ้ำบ่นี้ก็บ่ได้มีค้างคาวบ่ได้มีหยังอาศัยอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าเราเข้ามาเราบ่ได้กลิ่นเนาะบ่ได้กลิ่นของค้างคาวบ่เห็นมีอั่นเศษซากอิหยังก็สะอาดดีอยู่จ้ะข้างในแต่ว่าข้างในเพิ่นนี่มืดคักพี่น้องจ๋าต้องใช้แสงไฟจากโทรศัพท์ส่องเอาจ้ะอู้นบ่พากันย่างเข้าไปเด้พี่น้องจ๋านี่ก็ขอมาส่องเอาใกล้ๆอั่นทางปากถ้ำนี่ล่ะจ้ะนี่ให้เบิ่งบรรยากาศภายในนำกันบ่ได้เข้าไปลึกจ้ะพี่น้องมันมืดแรงจ้ะข้างในมืดมืดก็สิมีหลายช่องหลายรูให้เข้าไปล่ะจ้ะพี่น้องนี่ทางปากถ้ำนี่บ่ได้มีทางเข้าทางเดียวจ้ะนี่เป็นช่องน้อยๆเข้าได้หลายทางอยู่จ้ะเอายายจื๋วก็สิเอาบรรยากาศภายในให้เบิ่งประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องบ่กล้าเข้าไปข้างในเนาะมันเข้าไปได้ลึกอยู่ดอกพี่น้องจ๋าไปส่องไฟเบิ่งแล้วแต่ว่ามันมืดแรงจ้ะมีซอกมีซอยเข้าไปได้อีกลึกอยู่จ้ะก็เลยพากันออกมาจ้ะพี่น้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะถ้าแม่นช่วงซัมเมอร์นักท่องเที่ยวหลายๆเพิ่นก็สิเปิดไฟไว้อั่นบริการให้มองเห็นทางเดินภายในอยู่ดอกพี่น้องจ๋าแต่ว่าช่วงนี้บ่มีนักท่องเที่ยวนี่จ้ะพี่น้องผู้ใดมาก็มาอ่านมาศึกษาอยู่ทางเข้านี่ล่ะจ้ะพี่น้องเพิ่นติดป้ายไว้เบิ่งยายจื๋วสิให้เบิ่งลักษณะถ้ำเพิ่นพู้นน่ะพี่น้องบ่น้อยเดะนี่ยายจื๋วเข้าไปนี่นี่แล้วก็ไปเจอบนสุสานบ่นี่ที่เจอกระดูกนั่นแล้วก็ย่างอ้อมมานี่แค่นั้นจ้ะพี่น้องแต่ว่าข้างในภายในพู้นเบิ่งติล่ะในซอกในหลืบพู้นเข้าไปได้ลึกอีกอยู่จ้ะแต่ว่ายายจื๋วก็บ่ได้พากันเข้าไปเนาะจ้ะมันมืดก็เอามาให้เบิ่งคร่าวๆกันประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ล่ะจ้ะความสวยงามของถ้ำ Melatos เนาะจ้ะพี่น้อง